สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 ราคาทองคำเคลื่อนไหวกรอบแคบเนื่องจากขาดปัจจัยชี้นำโดยวันนี้ตลาดทองคำสหรัฐเปิดทำการเพียงครึ่งวันโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,992 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 103.745 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 35.445 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ท่ามกลางความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกหลังการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดว่ากรรมการเฟดจะใช้ความระมัดระวังในการดำเนินนโยบายการเงินและส่งสัญญาณว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหากเงินเฟ้อนะคะเร่งตัวขึ้นด้านกองทุน SPDR ไม่ทำอะไรเพิ่มเติมส่วนเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการประจำเดือนตุลาคมราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,980 ดอลลาร์และ 1,970 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,960 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,000 ดอลลาร์และ 2,010 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,020 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้งราคาครั้งที่2ปรับบวกขึ้นมาอีก50 บาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่100 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและในบางคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามานะคะแม่สินอาจไม่มีข้อมูลให้นะคะแม่สินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามมารับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ